อัปเดตนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาอัปเดตน้ำ ระดับน้ำของที่ท่วมบ้านปลาปัดนะครับ ตรงนี้บ้านปลาปัดครับ ตำบลยางท่าแก้งครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ นี่น้ำขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ขึ้นท่วมหลายกว่าทุกปีเลยครับ สูงกว่าทุกปีเลย ปีนี้รู้สึกว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ยังบ่มีท่าทีว่าจะลดเลย มีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ตรงนี้ก็เอาดินน้ำกันไว้นะครับ กำลังซึมแล้วครับ บ่รู้ว่าคืนนี้จะเอาอยู่บ่นี่ มื้อนี้ก็ถมดินนะครับ ปกติถนนเส้นนี้จะสูงนะครับ สูงจากพื้นดิน จากฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ชาวบ้านกำลังใส่เรือพายเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัด